ก็สวัสดีชาว FC Mobile ทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับทุกคนวันนี้นะทุกคนก็จะมี spoil นะครับ หลุดออกมานะครับทางมาดริดติสต้านั่นเองนะครับก็ spoil ในส่วนของ week ที่ 4 นะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปดูนะครับนักเตะเนี่ยที่จะมีตัวไหนเข้ากันบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนเลยว่าไอ้ที่ผมบอกว่าฟรี 5,000 เพชรเนี่ยมาจากไหนนะครับก็มาจากตรงนี้เลยนะครับกดมาที่เล่นนะครับแล้วก็เป็นในส่วนของอีเวนต์สดนะครับ ก็จะอยู่ในหน้าของตรงนี้เลยนะครับโหมด Challenge นะครับกดเข้าไปเลยนะครับ ก็ตรงนี้อย่าลืมไปเล่นกันนะทุกคนเพราะว่ามันแจกค่อนข้างเยอะเลยนะครับสำหรับสายฟรีนะครับเอาเพชรไปเปิดแพ็คได้เลยนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของตรงนี้นะครับ Challenge เย็นยาเยือก 4 นั่นเองนะครับก็นี่เลยผมได้ทำการไปเล่นมาแล้วนะครับเมื่อเช้าถ้าดูในไลฟ์สดนะครับ ก็ ผมไปเล่นมานะประมาณนี้ก็มันแจก 5,000 เพชรนะครับแล้วก็แต้มเพิ่มแรง250 แล้วก็นักเตะคะเวอร์ชั่นนะครับ109ถึง115 นั่นเองนะครับ ก็มันแจกประมาณนี้เลยนะครับถ้าเรากดเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันจะให้เราเล่นเนี่ยประมาณ 5 ภารกิจนะครับก็จะเป็นในส่วนของเกม skill 1นะครับแล้วก็อีก 4 อันเนี่ยเป็นแมตช์นั่นเองนะครับแข่งกับบอทนะครับก็ไปหาเล่นกันได้นะครับตรงนี้อย่าลืมนะครับก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ การ์ดนะครับหรือว่า week 4ที่จะเข้าในสัปดาห์หน้านั่นเองนะครับเดี๋ยวเชิญรับชมได้เลยนะครับเอาล่ะทุกคนก็นี่เลยนะครับเรามาอยู่ในหน้าของX ของ Madridista นั่นเองนะครับก็เขาได้ทำการโพสต์นะครับ ก็นี่เลยนะครับเมื่อ 3 ชั่วโมงที่แล้วนะครับ week 4 Festive Fixture นะครับเป็น prediction นั่นเองนะครับหรือว่าคาดการณ์นะครับก็คร่าวๆเนาะ ก็เป็น week สุดท้ายแล้วนะครับก่อนที่เราเนี่ยจะข้ามไปใน กิจต่อไปนะครับก็คือกิจของ Team of the Year นั่นเองนะครับก็เดี๋ยวนะครับเราไปดูเรื่องของหน้าตานักเตะ week 4ก่อนเลยนะครับ Festive Fixture นะครับว่าจะมีตัวไหนเนี่ยเข้ากันบ้างนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับนักเตะที่เข้ามานะครับให้ดูใกล้ๆนะครับก็อันนี้ยังไม่การันตีนะทุกคนว่า 100% แน่นอนยังไม่การันตีนะครับก็ปีเตอร์เช็คนะครับ115นะทุกคนก็ถือว่าเป็นผู้รักษาประตูที่ห่างหายไปนานนะครับก็ถือว่าถ้ามาเนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆนะครับตัวนี้เนี่ยสูง196นะครับถ้าผมจะไม่ผิดเนาะ196หรือ197เนี่ยแหละนะครับประมาณนี้เนวาญาวีดิชนะครับตัวนี้เนี่ยผมก็ต้องบอกเลยเลยว่า week 4เนี่ยถ้าใครแลกพวกสตัมป์ไปแล้วแลกฟันไดไปแล้วเนี่ย ผมรู้สึกว่ามันก็ไม่มีเหตุผลที่จะต้องแลกวิดิชนะครับหรือถ้าเราจะแลกอีกตัวหนึ่งก็ได้สมมติ เองเราใช้สตัมป์แล้วเราก็ใช้วิดิชด้วยเราใช้ฟันไดเราก็ใช้วิดิชด้วยอันนี้ก็แล้วแต่นะครับ ดาวิชิโนล่าอะครับอันนี้ก็เป็นคนที่ ถามกันเข้ามานะครับว่าเอ้ยในไลฟ์สดที่ผมไปไลฟ์เนี่ยว่าชิโนล่าจะมาไหมนะครับตอนนี้เนี่ยเขาก็ได้ทำการ spoil มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ ก็ยังไม่ 100% อยู่ดีนะครับเดี๋ยวเราก็ต้องไปดูกันอีกทีว่าวันที่4เนี่ย จะมีตัวไหนจะเข้ามาจริงๆหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราต้องไปดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ ส่วนตัวต่อไปนะครับก็จะเป็นในส่วนของโซล่านะครับโซล่าตัวนี้เลยนะครับ เพราะว่าST ตัวนี้เนี่ยผมไม่รู้ว่าเท้าเนี่ยมันปรับมาเป็น55หรือเปล่าหรือว่า54เหมือนเดิมนะครับตัวนี้เนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าเป็นตัวที่ตัวเล็กนะครับโซล่าตัวนี้เนี่ยมันก็ถ้ามาจริงๆหรือถ้าเราไปเล่นกันเนี่ยมันก็อาจจะลำบากนิดหน่อยนะครับถ้าเราไปเจอกองหลังแบบตัวใหญ่ๆนะครับมันก็จะเล่นยากเนาะ ตัวต่อไปนะครับก็โซแคมเบลนะครับโซแคมเบลเนี่ยก็เป็นตัวที่ ถ้ามาจริงๆเนี่ยมันก็ผมคิดว่าแลกประมาณ800ไหมเพราะว่ามัน over 114นะครับส่วนดาวิดชิโนล่าเนี่ยถ้ามาจริงๆนะครับถ้ามาจริงๆนะ ผมไม่รู้ว่ามันจะไป 2,000 หรือเปล่าหรือ 1,500 นะครับ ถ้าแบบมันไป 2,000 จริงๆนี่มันเหมือน R9 ตอนนั้นเลยเนาะทุกคนทำได้ไหมที่ R9 มา 2,000 นะครับ ดาวิดชิโนล่าก็เป็นตัวที่คนถามหากันเยอะนะครับเพราะว่า ร่างที่ณปัจจุบันตอนนี้ที่คนใช้อยู่ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นกิจของแร็กนาร็อกนั่นเองนะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยถ้ามาจริงๆก็ต้องโอ้โหเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆนะครับเป็นตัวที่ทุกคนรอคอยกันเลยนะครับก็มีโอกาสที่จะแลกจิ๊กซอว์เนี่ยสูงเลยนะครับ แต่ก็ต้องบอกเลยว่าถ้าถึง 2,000 เนี่ยถือว่าโหยมันแลกแพงจริงๆนะครับแต่โดยส่วนตัวผมแล้วเนี่ยผมคิดว่า น่าจะมาประมาณสัก 1,500 นะครับประมาณนี้ที่ผมคาดการไว้น่าจะมาสัก 1,500 นั่นเองนะครับตัวต่อไปนะครับดอนนารุมานะครับตัวนี้ก็ต้องบอกเลยว่าใครที่ใช้นะครับร่างของบาลงดอร์อยู่นะครับก็มาแล้วนะครับดอนนารุมาก็ถ้ามาจริงเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่า แฟนแมนซินะครับดีใจกันแน่นอนนะครับเพราะว่าส่วนตัวผมแล้วเนี่ยดอนนารุมาผมก็รู้สึกว่ามันเป็นตัวที่โคตรจะเก่งนะครับส่วนสูงดีแล้วก็ AI ค่อนข้างที่จะฉลาดนะครับ แล้วก็ ซาลิบานะครับตัวนี้เนี่ย ซาลิบาเนี่ยก็ถือว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะตัวใหญ่เลยนะครับถือว่าเป็นตัวที่เล่นได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ตัวต่อไปนะครับโรดี้เนี่ยมันเป็นตัวที่CDM ที่ค่อนข้างหนานะครับตัวใหญ่เลยแล้วก็ AI ค่อนข้างดีเน้นแบบว่าเกมรับเลยนะครับเป็นสไตล์แบบว่าดักบอลนั่นเองนะครับ ตัวต่อไปนะครับก็จะเป็นในส่วนของดาวิดลายานะครับประมาณนี้เนาะเดี๋ยวผมไล่ให้ดูแล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยวแคปไว้ก็ได้นะทุกคนนะครับ มาร์คคูคูเรย่านะครับฟิลโฟเดนนะ ฟันเดอร์เวนนะครับแล้วก็ไคเซโด CDM นะครับเฟอร์นันเดสนะครับ แจ็คกิลิตนะเดี๋ยวผมจะพูดแต่ตัวหลักๆแล้วกันนะครับเดี๋ยวท่านผู้ชมก็แคปไว้ดูก็ได้นะครับเดียโก้ดาลอตนะครับประมาณนี้วันบิซาก้านะครับ RB 112นะครับตัวนี้เนี่ยความเร็วดีนะครับ ตัวนี้เลยนะครับเดี๋ยวดูภาพต่อไปกันนะทุกคนว่าจะมีตัวไหนเนี่ยน่าสนใจกันบ้างนะครับ นี่เลยนะครับ ก็จะเป็น over น้อยแล้วนะครับ 111 112 ประมาณนี้ 110 นะครับ กักโปนะครับ บัตลี่นะครับ ทานากะนะครับ ตัวนี้ จอห์นสันนะครับทุกคน เคเลเฮอร์นะครับ ประมาณนี้นะทุกคนก็อาจจะไม่ได้แบบมีความน่าสนใจสักเท่าไหร่นะครับ ก็ประมาณนี้มีโยโร่นะทุกคน แมนยูนะครับกองหลังตัวนี้นะครับ ก็จริงๆก็ไม่ได้มีอะไรเยอะนะทุกคนเขาก็แจ้งนะครับให้ทราบว่าเอ้ยมีนักเตะตัวไหนเนี่ยเข้ากันบ้างนะครับ spoil มานะครับนักเตะที่จะเข้านะครับ แต่ว่าก็ยังไม่ 100%นะครับ เป็นในส่วนของกิจ TOTY อันนี้ผมลงให้ดูนะครับลามินยามาลนะครับซาร่านะครับเรื่อง over เนี่ยอย่าเพิ่งไปสนใจนะครับ ดูก่อนว่าตัวไหนมาบ้างนะครับคร่าวๆที่เขาทำออกมานะครับ มีดูเอนะครับ โอลิเซ่ประมาณนี้นะเดมเบเล่นะครับประมาณนี้นะทุกคนเดมเบเล่มีฮาแลนด์นะครับ เรื่อง over ตัดไปก่อนนะครับ ดูนักเตะพอว่าTOTY นะครับจะมีนักเตะตัวไหนเนี่ยที่มีโอกาสนะมีโอกาสที่จะเข้ามาแฮร์รี่เคนนะครับ โยเคเลสนะครับก็เพิ่งมาเมื่อสัปดาห์ที่ 3 นะครับ เป็น 115 นะครับ ประมาณนี้เนาะทุกคนเอ็มบัปเป้นะ นาฟินยานะครับ ควารัสเกเลียหลุยดีอาร์ต จูดเบลลิงแฮมนะครับ โคพาเมอร์ก็มานะครับ แม็กโทมิเน่นะครับ ตัวนี้ก็ไปอยู่นาโปลีนะครับ ฟาเบียนหลุยนะครับ แล้วก็เป็นในส่วนของเปรดี้นะครับ เจ้าเนเวสนะครับ ตัวนี้ใช้ได้เลยนะครับ CDM เนาะ ดูเรื่อยๆนะทุกคนมีเยอะนะครับ ดิเคนไลท์นะทุกคน บาเลล่านะครับ วิตินยานะครับ คิมมิด ไคเซโดนะครับ อาจจะมีซ้ำๆกันนะ ทุกคนก็ดูเป็นความสนุกสนานละกันนะครับ กวาเวนเบิร์ก ปาโชนะครับ ซาลิบานะครับ ก็ Festive Fixture ก็มานะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่า TOTY นะครับ Team of the Year เนี่ย จะมาอีกหรือเปล่า เป็น over 117 หรือเปล่า หรือว่ายังไงนะครับ ก็ต้องดูกันอีกทีเนาะ บัสโตนี่นะครับ ตัวนี้ รูเบนดีอาร์ตนะครับ ฟันไดอ่ะ นี่แหละนะครับ ก็ต้องดูกันว่าฟันไดเนี่ย ถ้ามาอีกเนี่ย ก็ต้องเป็น 117 อย่างแน่นอนนะครับ ถ้ามาจริง ๆนะครับ เพราะว่าถ้ามา 115 ก็ไม่มีผลนะทุกคน เพราะว่าเราก็ใช้ 115 ของFestive Fixture หรือว่ากิจพรีเมียร์ลีกนั่นเองนะครับ ก็ต้องรอดูกันไปนะครับ มีกาเบียลนะครับ มันก็อาจจะซ้ำๆกันนะทุกคน ก็ดูเป็นความรู้ไปก็ได้นะครับ มาคินยอสนะครับ ฮาคิมี่นะ RB ตัวนี้นะครับ ไม่แน่ใจว่าเท้าซ้าย5ขวา5หรือเปล่านะครับ ตัวนี้ บาเวเด้นะทุกคน มีกุนเด้นะครับ ทิมเบอร์ นูโน่เบนเดสนะครับ มาร์คูคูเรย่าอย่างนี้นะครับ บันเด้อีกตัวหนึ่งนะครับ คาร์เลส ดอนนารุมาเนี่ยสินะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ากิจหน้า Team of the Year นะครับ นักเตะเนี่ยจะมีตัวไหนกันบ้าง หรือถ้ามีข่าวสารอะไรที่มันหลุดมาเพิ่มนะครับ เดี๋ยวผมจะรีบทำคลิปแจ้งให้ทราบเลยนะครับ ก็เอาเป็นว่าคลิปนี้นะครับฟังเป็นความรู้นะครับ ดูเพื่อความบันเทิงแล้วกันนะครับ อย่าตัดสินใจเชื่อว่า 100%นะครับ เพราะว่ามันเป็น prediction อยู่นะครับใจเย็นๆนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันอีกทีใกล้ๆวันที่จะเข้าดีกว่านะครับเผื่อจะมีข่าวสารหลุดออกมาอีกทีหนึ่งนะครับ ก็เอาเป็นว่าคลิปนี้มีประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็ถ้าว่าชื่นชอบคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วเจอกันอีกทีคลิปหน้าสำหรับคลิปวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ